It wasn't a Sanskrit
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ
only
ป้ากะพามาเห็ดต้นประปาหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าป้าเปลี่ยนใจเพราะว่า
And, uh,
เอ่อ ของเต็มรถค่ะพี่
and so,
น้องป้าเอาต้นใหญ่ไปบ่ได้ป้าก็เลยต้องมาทำใหม่นะคะ
so you know, we tried to
ทำต้นอ่าประปาอ่าต้นกระถินนะคะพี่น้อง
Uh, we said, well,
เพื่อจะได้แบบถือแห่ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าอันนั้นต้นใหญ่มันต้องมีคนช่วยถือนะคะ ป้าก็แยกเลย ไปตัดต้นไม้หน้าบ้านมากค่ะพี่น้องต้นหญ้านะคะ เนี่ยยาเงินยาทองพี่น้อง เฮงๆมันๆนะคะ คือธรรมชาติ ป้าก็เอาข้าวสารนะคะ พี่น้องเต็มนี่เลยนะคะ แล้วก็แผ่นอลูมิเนียมนะคะ พี่น้องอ่าพันนะคะปิดให้เรียบร้อยเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะคะ พี่น้องคือเป็นแบบอลูมิเนียมติดติดฝาผนังหรือติดกันแบบว่า ที่โกเกิลนะคะ ที่กันกันไฟนะคะ พี่น้องเนี่ยแหละโอ้หนาแน่นเพราะว่ากลัวบาดมือนะคะ พี่น้องป้าก็เลยเอาปลั๊กบอลนะคะสติกเกอร์ ใสๆอ่ะพันให้เต็มเลยค่ะ แล้วจากนั้นก็จะใช้ กระดาษนะคะเขียนนะคะ เขียนว่าอ่ะนี่แหละค่ะป้าจะได้เขียนนะคะ นี่คือเริ่มป้าก็เอานะคะพี่น้องอัน เอาเอาหญ้านะคะ พี่น้องมาก็ใช้ลวดนะคะพี่น้อง ลวดนะคะเอามาพัน นะคะลวดนะคะ พี่น้องต่างแดนเขาต้องหาเองเฮ็ดเองค่ะ ได้บุญหลาย เพราะว่าต้นใหญ่ป้าทำมาตัดหญ้ามามาพันเนี่ยอันใหญ่เห็นไหมก็เห็นอยู่แล้วนะคะพี่น้องนี่ก็คือลวดนะคะจับมามัดมัด นะคะลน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 ไปมันจะแข็งแรงเวลามันแห้งมามันก็จะอยู่ได้นานค่ะพี่น้องหลายปีนะคะ พี่น้องต้นหญ้าเนี่ย หญ้าคาเนี่ยค่ะพิเศษมากเลยค่ะหญ้าคาต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาไม่มีหายากค่ะพี่น้องนะคะ บ้านป้าเขามีปลูกไว้ตั้งนานแล้วบ้านลุงไม้นะคะ พี่น้องนี่ก็คือ เราก็มาทำนะคะ พี่น้อง นี่คือจุดนะคะป้าก็ทำเองหมดนะคะ พี่น้องอันนี้มีเยอะนะคะข้างบนอีกก็มีคืออันนี้สำหรับเสียบเงินนะคะ พี่น้องเสียบเงิน อันนี้ก็ได้แล้วค่ะนะคะใส่เรียบร้อยแล้วก็นี่ค่ะเงินนะคะ พี่น้องที่ร่วมบุญนะคะ พี่น้องนะคะเป็นเงินของป้าส่วนตัวนะคะ พี่น้องนะเพราะว่าป้าจะไปตั้งที่นู่นนะนะคะ พี่น้องตั้งที่วัดนะพี่น้อง โอ้ยอากาศฝนตกค่ะนะคะอนุโมทนาสาธุสาธุนะทำได้บุญเพราะว่าป้าแบ่งหาสิบแรกเป็นแบ่งเอ่อเป็นแบ่งหน่อยค่ะ พี่น้องนะคะ เนี่ยมันจะได้แบบสะดวกสบายนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วตามกุศลเฮานะคะ เนี่ยป้าทำเองไม่เป็นไรค่ะอ่ะไปถึงวัดเฮากับผู้ใดอยากร่วมด้วยก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ พี่น้องเนี่ย นะคะ พี่น้องนะ เผื่อมีคนอยากร่วมด้วยนะคะ พี่น้องเพราะว่าไปไหนมันก็ได้พกไปง่ายๆ โอ้ยเมื่อยโอ้ย
And then come the black double.
ฝนตกค่ะพี่น้องนะ
And again, there's
คะ นี่
a plethora of theories
นะคะเห็นไหมสวยงามไหมคะพี่น้อง
which could predict almost any
นะคะ เราก็สามารถที่นะคะเออ
And the black double
นะคะเนี่ยนะ
last year,
สำเร็จแล้วนะคะพี่น้องว่าเพราะว่าก็เผื่อมีคนอื่นที่จะร่วมบุญด้วยนะคะบุญกุศล
And uh,
พี่น้องนี่ก็
the universe
นะเราเอาไปเผื่อด้วยนะคะพี่น้องนะสองสาม
astonishingly little. And yet here we are with thousands of physicists learning about the multiverse
สี่ นะคะ ห้า หก
and infinitely complex universes which we can't see, and
อ่า เจ็ด แป ด
so on and so forth. I think it's great because they're all on the wrong line.
เก้า สิบ
<laughs> And uh, all these very, very smart people are distracted with a lot of confusing ideas.
อ่า นะ สิบสองสิบสาม อย่างน้อยต้นพระป่าเรา ก็ต้องให้มีสีสันข้างบนนะคะพี่น้อง
And I think that I personally believe we are on the threshold of
อ่าเดี๋ยวป้าจะเอาไปด้วยพรุ่งนี้นะคะใครอยาก
which is that we now have proved
ใส่น้ำกับใส่ค่ะพี่น้อง นะคะ
what we need are the theoretical ideas which
จะได้มีสีสัน
resolve
งามๆค่ะพี่น้องเบ้ ยดู
what is the dark energy,
คักบ่คักบ่บัดนี้
the universe.
เบ้ยพูดแล้ว
Out of the Higgs prediction, we know that there's no dark energy
คนเฮา ความพยายามของเฮานะพี่น้องเพราะว่าอยู่ต่างแดนน่ะเฮาสิไปหา
but our vacuum
ต้นประปาอยู่ไสได้ไงนะคะเฮาก็ต้องใส่ความคิดของ
is unstable
เฮา
and it's going to decay in the future.
บุญสุนท่านอยาก เฮ็ดเฮาก็ต้องเฮ็ดกับพี่น้อง
Where is it going to go?
นี่ค่ะ
Uh, th- this is an experimentally, you know, based insight
เล็กแต่ว่าแน่นในนะคะอีกหน่อยก็แน่นในค่ะพี่น้อง
that uh, I think, again, the physicists have
นะคะ เนี่ยแหละทำตามกำลังเฮาค่ะ
The three of you, because I have both scientists and philosophers
ป้าก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยนะคะ
I have to ask about
เขาก็ทำไปตามจิตศรัทธา
are fact.
อ่าพี่น้อง
So to give you a few examples, Stephen Hawking
นะคะอ่า เนี่ยมันจะได้สะดวกสบายค่ะพี่น้องเห็นบ่
philosophy
เนี่ยเห็นบ่ยังมีอีกหลายค่ะนะคะอยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวป้าก็เอาไปซอยเพราะว่าเขามีต้นประปาหลายอยู่แล้วนะคะพี่น้องป้าก็เลยคิดว่าเอ่อเฮากับทำอันนี้ไปเพราะว่าถ้าวัดวัตโรเนี่ยป้ายกใหญ่ไปเลยเพราะวัดตะโรนี่บ่มีต้นประปาค่ะนะคะก็มีแต่ป้าไปเฮ็ดให้นะคะพี่น้องป้าป้าก็ต้องไปซอยวัดนะคะมันก็มีต้นน้อยๆเอามันอ่อนแอเนี่ยนะคะเวลาเขามีต้นใหญ่ๆแล้วมันคนก็ใส่เข้าไปเยอะๆเวลาแห่มันก็ดูสวยงามอลังการนะคะคนจะได้ใส่ หลายๆเออนะคะพี่น้องจะได้ใส่หลายๆนี่นะคะเอาต้นประปาของเฮานะคะโอ้ยสะใจพี่น้อง
I mean, there is, there have
สุดยอดเลยนะคะเห็นบ่ คนเฮาบ่นั่นความพยายาม
where philosophers are pointing out to physicists in one way or another that
เมื่อก่อนก็ยังคิดอยู่ค่ะพี่น้องบางคนก็เอาบักฟักทองนะคะพี่น้องมันบ่มีวันเดียวฟักทองนะเสียบเข้าไปจักยังกระถางหน่อยๆนะคะผลไม้นะคะพี่น้องเออเฮ็ดตามศรัทธาเขาค่ะนะคะตามเพราะว่าเฮาก็ไปหายากค่ะพี่น้องต้นประปาเนาะ เออเห็นบ่เนี่ยต้นนี้หน่อย อืมถ้าพูดถึงจะเฮ็ดเอ่อให้มันหนากว่าเก่าก็นี่ก็ดีก็ก็คือกันนะคะพี่น้องก็เฮ็ดได้อยู่เด้ นะคะเพราะว่าไปมันก็โยกเยกถ้าสิเปลี่ยนอันใหญ่กว่าเก่าหนากว่าเก่าก็ได้ค่ะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยก็ยังเสียบเต็มได้นะคะเพื่อเสียบข้างล่าง นะนี่เห็นบ่ ดึงเข้าดึงออกได้โยกย้ายไปได้ค่ะสบายๆเลยนะคะเนี่ย เออมาเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้องเอานี่แหละป้าก็เอามาทำให้ดูนะคะพี่น้อง เออ เป็นต้นประปานะคะพี่น้องเด้อ ต้นประปา ต้นกฐินนะคะพี่น้องกฐินของ เอ่อ เขาพรรษาออกพรรษางวดนี้นะคะเอากฐินน้อยไป เออเดี๋ยวนะคะพี่น้องเอา เนี่ยนี่ค่ะ ทำต้นกฐิน โต๊ะลักลุงลังโต๊ะกะโลกหมดมดพี่น้องเลย นะคะอืม นี่ค่ะนะคะต้นกฐิน ต้นกฐินน้อย ทำสดๆร้อนๆนะคะ ทำสดๆร้อนๆเลย
Kids, back when we were younger, your Uncle Marshall and I were really into college basketball.
นี่ อ่ะโอ้
Every year, March Madness would take over the entire
สุดยอดพี่น้องเลยเห็น บ่บ่ยากบ่เย็นเด้อค่ะบางทีเราอยากทำนะคะพี่น้องเอาดอกไม้มา คือไม่เอ่อ ไม่เสียบลูกชิ้นนะคะไม่เสียบเอ่อบาร์บีคิวใหญ่ๆหนาๆหน่อยนะพี่น้องมาผ่าครึ่งนะคะจากนั้นก็เอาหลอดดูดนะคะพี่น้องเสียบลงไปครึ่งนึงนะคะเสียบครึ่งนึงแล้วก็ปั๊บแล้วก็ใช้ปลั๊กบอลพี่น้องพันหา พันข้างล่างเพราะว่าหนีบเงินเงินจะได้ไม่หายนะคะอันเนี้ยคือเป็นความคิดของป้านะคะป้าทำเองเพราะป้าคิดอยู่แล้วว่าหลายปีแล้วโอ้อยากเฮ็ดต้นประปาเฮ็ดจังไดเนาะบ่มีต้นประปานะคะพี่น้องต้นประปากฐินป้าได้ทำเองเลย
Je ziet het niet aan mij, maar ik weet niet wat er in mijn lichaam afspeelt.
นะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะ
Het bloedonderzoek wees deze week uit dat bij negen op de tien deelnemers uit Zwijndrecht te veel P F O S in het bloed zat.
กับ มาแนะนำอนุโมทนา สาธุด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเฮ็ด ไอเดียนะคะพี่น้องเรียบร้อ ย
Ongezond veel.
เดี๋ยว ป้าก็
Het bedrijf kreeg twee dagen geleden een ultimatum.
จะ เขียนนะคะพี่น้อง จะเขียนอนุโมทนา
Bewijs dat de uitstoot nu niet schadelijk meer is.
สาธุติดใส่ข้างล่าง ถ้าไปวัดใดเขาก็สามารถเนี่ยอันนี้เลยค่ะ ติดได้เลยความภูมิใจของเฮาค่ะบุญนะคะพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะเจอกันเด้อค่ะนะคะเดี๋ยวป้าก็สีไล่สุด กับคนอาจจะเป็นวัน เอ่อวันมื้ออื่นค่ะวันเสาร์เบิ่งกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ป้าก็ยังยุ่งๆป้าต้องเฮ็ดป้าต้องโกเฮ็ดหยังเงิน อยู่ป้าก็เฮ็ดหยังให้
Heel concreet moet de fabriek vanaf morgen alle schadelijke uitstoot stilleggen.
เรียบร้อยนะคะพี่น้อง อ่าเห็นบ่ อ่ะ ป้าต้นกฐิน
Een proces dat mogelijk wel een paar dagen duurt.
ค่ะต้นกฐินใหม่ต้น เล็กนะคะ
Als ze toch nog kunnen bewijzen dat wat ze uitstoten niet schadelijk is, dan mogen ze alle machines weer inschakelen.
คือสะดวกสบายนั่งคิดอยู่ต้องโดนโอ้ยรถมันเต็ม มันบ่มีบนใส่ เฮ้ยเฮ็ดต้นน้อยกันน่าสนะอ่ะ
Hoe lang ze stilliggen is dus niet duidelijk. Maar zeker niet voor de meer dan driehonderdvijftig mensen die hier werken.
ทำได้ ตามที่ความคิดเราเลยนะคะพี่น้องเห็นบ่งาม อยู่ค่ะ
Wat denkt u dat het voor gevolgen heeft voor de mensen die daar werken?
ต้นเงินต้นทองนะพี่ น้องนะคะ
Want als er afdelingen een stuk van hun fabriek sluiten,
นี่ ใครอยาก ทำนะคะพี่น้องเป็นกุศลเด้อ
zijn gevolgen voor de jobs.
Het gaat hier over een aantal productieprocessen die tijdelijk worden stilgelegd.
ค่ะเด้อถ้า ไปตั้งจังได้ต้นน้อยๆนะ มันได้ใส่พื้นที่ประหยัด
En dat is natuurlijk aan drie M
นะคะเขาก็ตั้งได้เลยนะคะ
uh, en uh, samen met uh, de vakbond om te beslissen wat er daar gaat gebeuren.
เดี๋ยวป้าเอาส ติกเกอร์ส้มทอล์ก โชว์ติดตรง นี้เลยนะคะพี่น้อง อ่ะแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆนะคะเจอกัน
Ja,
ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ze kunnen ook natuurlijk antwoorden op de vraag en de zekerheid geven zodat de jobs niet moeten verdwijnen.
นะคะ มา สาธิตให้ เฮ็ดต้นประปาน้ำ กัน
En dat is natuurlijk wel de bedoeling.
นะคะผู้ใดอยากเฮ็ด อันนี้เอากระดาษทิชชู่ปิดไว้หน่อยนะคะพี่น้องล็อกเข้าไว้ค่ะ ล็อกเขาไว้หน่อยเพราะว่าเขาจะได้ไม่นี่
Toch een verrassing?
นะคะ ล็อกเอาไว้ จะได้ไม่เคลื่อน
Deze beslissing is toch eigenlijk wel ongezien hoor. In een dossier dat nu al maanden aansleept, waar het gevecht tussen drie M en de Vlaamse overheid en de Mensenrechtswerkrecht nu al maandenlang aan het uh,
ปึ๊บเนี่ย เขาจะได้ไม่เคลื่อนนะ คะ เห็นไหมคะ สวยงามแล้วนะคะขอบคุณมากมาย ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่เด้อ
gevoerd wordt, dan deze beslissing die toch echt wel een klap is voor drie M.
อนุโมทนาสาธุทุกคนใคร อยากร่วมบุญ มาด้วยค่ะได้จาก ประสมนะคะ
Want zij moeten toch ongeveer